สิเป็นมือกลอง บ่อนี้เป็นจังไดครับบ่อนี้
ไปพี่น้องพาไปเมืองบ่อแหน มันให้แดงเหรอ ชมมาชม ตามมาตามมา มาพี่น้องตามมา บ่อแหนแดงเหรอ ขยายอยู่บ่ล่ะ นี่มันสิตายหรือมันเข้มโพด แนวใด รอมึง รอมึง อีกจักสองมื้อฮู้ผลว่ามัน ใส่ได้หรือบ่ได้ รอติดตามชมนะครับเด้อ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงโอเคครับสวัสดีครับผมชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้ออัปเดตใหม่นี่ ไป